ค่ะ ประภาทิพย์ธนปริยาพัฒน์นะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ดีพาน่าค่ะ ค่ะ ในฐานะเจ้าของแบรนด์นะคะดีพาน่านะคะค่ะขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ ที่ได้สั่งซื้อดีพาน่าไลโคปินของเราไปทาน วิธีการทานนะคะ ก็ต้องอาจจะใช้การคุยส่วนตัวกับตัวแทนนะคะ ที่เขามีความรู้นะคะ คือส่วนมากคนทั่วไปเนี่ย ถ้าอายุไม่ถึง 40 เราจะให้ทานเช้า 2 เม็ดนะคะ แล้วก็ตอนบ่าย 2 เม็ด แต่ถ้าอายุมากขึ้นนะคะแล้วก็มีปัญหาเรื่องสายตาเยอะมาก เราอาจจะเพิ่มเป็นเช้า 3 นะคะ แล้วก็เป็นตอนบ่ายๆ3 3 เม็ดเป็น 6 เม็ดนะคะ อันนี้เคส by เคสนะคะอาจต้องปรึกษาตัวแทนนะคะ แต่ไม่เกินนี้ค่ะ คุณลูกค้าอาจจะกังวลนะคะ ว่าการทานดีพาน่าไลโคปินนานๆเนี่ย จะมีผลไหมมีสารตกค้างไหมมีผลกระทบต่อร่างกายหรือเปล่านะคะคำตอบนะคะไม่มีค่ะ มันเป็นวิตามินที่ร่างกายจำเป็นต้องใช้อันที่หนึ่งนะคะ อันที่สองเราผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีสารปัญหาต่างๆของสารตกค้าง หรือสิ่งที่ทำอันตรายต่อร่างกายนะคะ ก็ให้คุณลูกค้าสบายใจนะคะ ในการที่จะรับประทานดีพาน่าไลโคปีนค่ะ ทานไปก็ไม่มีโทษนะคะ มีแต่ประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ซึ่งเจ้าของแบรนด์เนี่ยก็ทานมาแล้วนะคะ เป็นระยะเวลาเนี่ย10 กว่าปีแล้วนะคะ ไปตรวจร่างกายสุขภาพก็ปกติค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ ที่ให้ความไว้วางใจนะคะ ซื้อดีพาน่าไลโคปินไปทานนะคะ ก็ขอให้ทานนะคะ อย่างมีความสุขนะคะ และสุขภาพแข็งแรงผิวใสสว่างออร่าสายตาดีค่ะ